น ขอบคุณค่ะ ใช่ยังครับกูอยากละตบมือแน่ <laughs> หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย อยู่ในคอกูปะตันได้นับเลย มึงเต้นจนไส้ลงห่ำมึงก็ดึงมาได้น่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวบาหันแม่แดนเซอร์ สุมาเตอร์ นึกว่ากระถางดอกไม้ร้านตองเก้าตั้งข้างเสา มันเป็นดอกขึ้นมาแล้วร้านตองเก้าก็จะจัดดอกทุกครั้งเลยไงเวลามีงานนะเอ้ยต้องขอกราบขออภัย ขอกราบขออภัยพี่วอมเตยอ้าววันนี้นะคะขอกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการเจ้าน้องบัวบานฮู้จักกันอยู่แล้วเคยเล่นด้วยกันตลอดเลยนะจ๊ะ บางท่านที่ยังบอกฮู้จักบัวบานฮู้จักเดี๋ยวถ้าเป็นฝรั่งก็ต้องอ้าย ถ้าฮู้ไหลลงนะ นิดหนึ่งอ่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะจ๊ะต้องค่ะขอกราบขอบพระคุณทางร้านฟ้อนกับขอขอบคุณพี่หนึ่งนะเจ้าขอบพระคุณพี่ริก อันนี้อ่านว่า Amazing ฟ้อนเจียงไฮ้ New Year Party สองพันสิบสาม เอาละ January ละ วันที่ห้า year five January สองพันสิบสาม เวลาอู้กับที่อื่นเขาจะบอกอู้อย่างอีอู้กันแล้วฟอเพื่อเป็น professional เพื่อแบบ go inter ไงภาษาอังกฤษตลอดบางครั้งกูก็ฟังไม่ได้รู้เรื่องกูเจ้าเจ้าเจ้าไปในนั้นเวลาฮับงาน <laughs> ประมาณนี้อ้าววันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ตังอ่ามันมีหลายส่วนไงร้านฟ้อนวันนี้ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยจ้า